สวัสดีจ้า มื้อนี้ลูกสาวหล่าสิพาเฮ็ดเมนูข้าวริซอตโต้นะคะ หรือว่าข้าวต้มเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอาหอมขาวกับกระเทียมมาผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วก็เติม แล้วก็เอานะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งดอกใหญ่ที่ลูกสาวหล่าหั่นไว้นะคะ หั่นให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เอามาผัดแบบนี้นะคะ ผัดไปกับกระเทียม ต้นหอมนะคะ หอมหัวขาวนะคะ ให้หอมๆเลยนะคะ สุกไปพร้อมกัน แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เอาเห็ดที่หั่นเป็นชิ้นๆ เอามาลงเพิ่มอีกนะคะ เฮ็ดให้เป็นน่ากิน แล้วก็มีเท็กเจอร์นะคะ ปรุงรสด้วยพริกไทย แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ขอไปไวๆเลยนะคะ ก็เติมเนยลงไปนำนะคะ เนยเอาไปผัดเพิ่มความหอมให้น้ำซุปเข้าไปอีกนะคะ พี่น้องคะ ผัดไปให้เรื่อยๆหอมๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำต้มนะคะ ลูกสาวหล่าใส่เป็นน้ำต้มเนาะ น้ำต้มลงไปเลยนะคะ สิได้สุกไปพร้อมกันไวๆนะคะ สิได้บ่ต้องรอโดนเนาะ นี่คนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จะปรุงรสนะคะ ซิมเบิ่งแล้วบ่ทันได้พอใจนะคะ ก็เลยเติมผงคนอร์นะคะ กะผงคนอร์รสหมูรสไก่นะคะ เอาแต่ที่ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ พี่น้องคะ นี่เพิ่มความหอมนะคะ เพิ่มความหอม ความเข้มข้น ความนัวนะคะ พี่น้องคะ นี่ก็ใส่หอยนำเด้นะคะ สูตรลูกสาวหล่าบ่มีหยังตายตัวนะคะ คิดอยากใส่หยังก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ข้าวสวยนะคะ ใครมีข้าวสวยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ข้าวสวยแบบนี้นะคะ ใส่แล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันสิเป็นข้นๆขึ้นมาแบบนี้ สิเป็นคลุกคลิกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำข้นกับน้ำซุปก็สิข้นๆนะคะ และใส่พาสลีย์นะคะ ใส่พาสลีย์ลงไปในขั้นตอนสุดท้าย ไผมีผักชีก็ใส่ผักชีลงไปเด้อค่ะ บ้านลูกสาวหล่าบ่มีแม่จ้า นี่ก็ได้เวลาซิมแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ไปชิมกันเลยจ้า
มาบัดนี้มาซิม ใส่หอยนำเด้ ใส่หอย มาซิมนะคะ ริซอตโต้เห็ด ข้าวต้มเห็ดผึ้งหวาน แซ่บ อร่อย แซ่บ ใส่ความแซ่บแจ่ว <laughs> เป็นแบบนี้แหละค่ะ เมนูใหม่นะคะ เพิ่งจะเคยเฮ็ดนะคะ เคยไปกินแต่ร้านอาหารริซอตโต้ ทำกินเองอร่อยกว่า ลองเฮ็ดแล้วแซ่บ เห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆ บานแล้ว ลูกสาวหล้าเอามาหั่น หั่น หั่น แล้วก็บด บดนะคะ ใส่เครื่องบดนะคะ บดแล้วก็เอาไป เนี่ยค่ะ เอามาผัด ผัดกับไอ้หอมขาวกับกระเทียม หอมแล้วติดใจเลย อร่อย ปีที่แล้วลูกสาวหล้าเอาเข้าตู้อบนะคะ อบให้หอม ไอ้เห็ดผึ้งหวานนะ ดอกที่ใหญ่ๆ นะคะ หั่น หั่นแล้วก็อบ แล้วก็เอาออกมาสับ สับ สับนะคะ แล้วก็ตำเป็นน้ำพริก ก็แซ่บนะคะ เอาไปตำ เอาไปตำเป็นน้ำพริกเนาะ น้ำพริกเห็ด ปีนี้มาลองเป็นข้าวริซอตโต้ แซ่บดีคือกัน ของขวัญจากธรรมชาติ